เริ่มเลยครับพี่ครับผม นะครับ FC เบิ่งดู
หมด โอ้ยหมด
บ่เป็นหยังครับขอให้ เทียนถูกที่เฮาจุดเทียนบ่หมดบ่เป็นหยัง โอ้ยนั่งขัดสมาธิดอกเว้ย โอ้เขาเจ้ามาสิ มันกำลังมา
มันมา
เอาอย่าเรียนเด้อครับ FC ครับผมอย่าเรียนนี่จะกันเด้อ ยังไงก็ได้
มันมา
ติดตามไปดูพร้อมกันนี่พี่น้องด้วยครับว่าฝากกดไลค์กดแชร์
เป็นคือข้อตอนไหน
คนละ1ไลค์1แชร์ครับผมผมช่วย
ครับผม
ต่อ ประจำวันที่ 1 มีนา
ครับผมคืองวดนี้งวดประจำวันที่1 เมษาเนาะ
ไม่ใส่
ครับ
1 เมษาป่ะ
ครับผม
1 เมษาพี่น้อง จับผิดเนาะ
ครับผม งวดวังหันโอ้ยเสียดายบัดนี้ขั้นเป็นลักษณะม่านกลับมาเห็นทั้งหน้าทั้งหลังบัดนี้ มันมีพลาดครับ
สุดท้ายผมจะตามไฟลงมาให้ ตามไฟลงมาให้เพิ่นเป็นตัวเลข เห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็นบ่
นี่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 
มืดตึบเห็นยังเลย โอ้ ทุ่มนึงแล้วปะเนี่ย โอ้ สื่อบ่ทันเลย ครับ FC ครับซ้อมตอนไม่พาด้วยครับเด้อ เป็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันว่านะครับเนาะ ปกติแล้ว เราสิเห็น ที่ต้นไม้ควันเพิ่นที่เขียนไว้ให้ก่อนเลย
เนี่ย เห็นป่ะ ที่ช่างไฟขึ้นไปนะ
ถือไฟบ่เห็นแล้ว
ล้อตามสูงรถไฟนั่นเองตัวเลข
37บ่57
แม่น จานลงใส่ใช่ป่ะ
มาฝาก ตัวเล็กอะ อย่าปากเด้อครับพี่ครับผม เอาเบิ่งอยู่นี่ครับพี่ครับ เลขอย่างน้อย FC เนาะ
เมื่อยมาตัว
ทันตา อวิชิตจิตาปริตังพนันตุสเคกาเมจโรเปคิริสิขรตเตจันตริเค วิมาเน ทีเปรติจะคาเมตโรวนาคาหาเนเกหวัทุมหิเขเต ภูมาจายันตุเทวาชละทลวิสเมยคาคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเจยังมุนิวรวาจานังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมปทันตา พุทธังสรณังคานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนามัสสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนามัสสามสุวัติโหตุ ยานิทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนามาสามสุวัติโหตุ นะอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุสลา ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตาตกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปัง อตีตานาคตปัจจุปันนังอาชัตตังวาพาหิตาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังทุเล วาสันติเยวาตเทกาชังอภิสัญญหิตวาอภิสังกิปิตวาอายังโวจติโลปะคันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตัง สัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตังสะปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคคลปัญญาติ จิตตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิโมตโตอสมยวิโมตโตกุปธัมโมอกุปธัมโมปริหานธัมโม อปริหานธัมโมเกตนาภาโพอนุลักขณาภาโพปุถุสโนโคตลภูพโยปละโตอภโยปละโต ภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลสิโตอรหะอรหตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลาภติสาสิกาถปรมาเทนาติอามันตายโยสาสิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาภติสาสิกาถปรมาเทนาตินะหิวังวัตตเพ อาชานาหินิกหังหันติปุคโลอุปลาปฏิสาสิกาถปรมาเทนาติมิชา เยเกจิกุสลธรรมาสาเพเตกุสลโมลาเยวาปนกุสลโมลาสาเพเตธัมมากุสลา เยเกจิกุสลธรรมาสาเพเตกุสลโมเลนะเอกโมลาเยวาปนกุสลโมเลนะเอกโมลาสาเพเตธัมมากุสลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรสาตปัจจโยปัสสะสาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวธรรมาเนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาอเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตตธรรมามหาคตธรรมาอัปปมานาธรรมาปริตตาลัมมนาธรรมามหาคตาลัมมนาธรรมาอัปปมานาลัมมนาธรรมาหีนาธรรมามาสีมาธรรมาปานิตธรรมามิสัตตนิยตธรรมาสัมมัตตนิยตธรรมาอนิยตธรรมาริยปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโยนะ ปธัมโมอกุปธัมโมปาริหานธัมโมอปาริหานธัมโมเกตนาภาโพ อนุรักขณาภาโพปุถุสโนโคตลภูพโยปละโตอะพโยปละโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลสิโตอรหะอรหัตตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลาปฏิสาสิกาตปรมาเทนาติอามันตายโยสาสิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสาสิกาตปรมาเทนาติ เหวังวาตาเพอาสานาหินิกหังอันติปุคโลอุปลาปฏิสาสิกาตปรมาเทนาตินิชา เยเกจิกุสลธรรมาสาเพเตกุสลมูลาเยวาปนกุสลมูลาสาเพเตธัมมากุสลาเยเกจิกุสลธรรมาสาเพเตกุสลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุสลมูเลนะเอกมูลาสาเพเตธัมมากุสลา เหตุปัจจโยอาลัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหสาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโยปุเรสาตปัจจโยปัสสาสาตปัจจโยอาเสวนปัจ
719ครับพี่ครับผม
ตัวนี้50นี่สองตัวเยี่ยมกันเด้อ50เด้อ นี่พันเบิ้งบอกว่าขึ้นเดี๋ยวจะซี่บอก
ครับ
เนี่ย นี่คือมานี้ มานี้มานี้คือเลข5ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยฮับปีนเป็น2ฮับปีนมาเป็น2
อืม อืม
แต่ว่า2บริษัทปัญหา นะ นี่คือหางของเลข
ครับ
5มานี่คือหัวเลข5ตัวนี้คือ0เต็มๆเลยล่ะเนี่ยติดกันอยู่เนี่ย
อืมโอ้ สามตัวบนสองตัวล่าง
ให้ งวดนี้เพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่นครับ
ข้างบนให้7 1 9
เจ้ามาอีก
9มาอีก
มาอีก เบิดปีเนาะเฮาเนาะ
7 1 9
อืม
ห้าหมดปี แม่บอก
อืม
ถ้าเราจะมองเป็น0มันเป็นไป บ่ได้เพราะว่ามันบ่เป็นวงกลม มันบ่แม่นวงกลมเบิ่งศูนย์บ่ได้อันนี้เพิ่นที่แรกเพิ่นโยดปั๊บนี่เพิ่นเฮ็ดหางมาเลย
ครับ
เป็นหางมาบัดนี้ เพิ่นไหลมาลงมาต่ำกันเห็นบ่ล่ะ
เจ็ดยังก่อน
เพิ่นไหลมาต่ำกันเพิ่นเลยเอาหัวใส่เพิ่ม
ไม่เข้าไว้เจ็ดยัง
เป็น
710
7 1
เก้า
9
อืม เจ็ดหนึ่ง
โอ้ 719
และ50เลขล่าง50เพิ่น ให้ทำ4ครั้ง
อืม
ให้เลขทั้ง3ตัวและ2ตัว
อืม
ให้เข้าใจตามนี้
แต่ว่ามันเป็นเฮ็ดสี่เทื่อเนาะ
โอ้ให้แต่ละงวดให้บ่
มันก็บ่เข้าใจมันเป็น
ให้
บอก
ไปเรื่อยคือว่าเลขบอกตัวเก่าเนาะ
ครับ
1 9
ไม่ได้แค่มันเพิ่นสิเอาคู่หลังกอดกันล้อมๆมาเลยจังบัดใดเนาะ
เลขบอก เพราะว่า เอ้ามันคือ เอาออกแล้วก็ยังดึงขึ้นมา
ครับ
คือปัดตัวนี้ออกตัวนี้มาค้ำ
ครับ
ตัวนี้มาค้ำปัดออก ปัดออกแล้วดึงเพิ่นดึงขึ้นมามัน
50
ตัวนี้ไหลลงนี่แล้วก็เป็นเจ็ดแล้วนะ
ครับ
ตัวนี้อันนี้คือ ผู้สวดโดนที่คือ
ครับ
ที่จริงมันสวดอยู่นี่แหละสวดเพื่อให้จบมานะให้เพิ่นฟังทำให้จบนะ
ครับ ครับ เป็นจังไดกับปู่
7
เจ็บ
7 1 1เลขไทย
ครับ
เป็นหนึ่งเลขไทยบัดนี้เพิ่นให้ทั้งไทยทั้งอาราบิก
อืม
ทั้งไทยทั้งลาวบ่
ทั้งไทยทั้งลาว
อืม
เอามาเขียนกับฝันนำแหน่
ถ้าจะมองเป็นศูนย์ ก็ได้นะ
อืม
เออเอา
ตัวกลางเนี่ยมองเป็นศูนย์ก็ได้แต่ว่า
ครับ
เบิ้งเป็นหนึ่งหนึ่งไทยคันหนึ่งนะ
เขียนมาแน่หนู
อืม
แต่ว่ากลางเนี่ยคือศูนย์ก็ได้แต่ตัวนี้คือเก้า
อืมเป็น70 719 709
70 แมน
ครับผม
709แล้วก็719
ครับ
แดงเลย ครึ่ง
709 719
เงิน 70 บาท
เงิน70 บาทมาได้ผม ก็70เนี่ย
แม่น
เงินอีหยัง
ว่า
เงินหยังคือสิบ่
เป็นว่า
ครับ
ประมาณเงิน70 บาท
ตัวข้างหลังเงิน70 บาทเป็นไรวะ
ตัวเนี้ย
พระอาจารย์มันขึ้นอีกเกตตัวพระอาจารย์ปุ๊
คือเจ็ดแล้วนี่
โอ้
เจ็ดแล้วนี่
ครับ
นี่เจ็ดอันนี้
ครับ
เก้า
ครับ
ถ้า
79ปุ๊
709 719
อืม
719 709เนาะ
คำว่า70 บาทคือศูนย์เขาเบิ้งศูนย์ได้
ครับ 719 709ครับพี่ครับผม
เบิ้งเป็นศูนย์ได้
หลวงพี่
เขาสับอันเดียวหันละ
อืม
หลวงพี่ซื้อไม่ติ
เงิน70 บาทจะต้องขายแล้ว
70 บาท ว่าจังซั่นติ
มันต้องราคาจารระหว่าง709หรือ719 709
70 9
ถามมา
0 9
แล้ว719
7 1 9โอ้ แล้วสำหรับโน้แมนแมนเลยอาจารย์แมน
พิจารณา
ครับ
แมน
<coughs> พิจารณาเอาครับ
พิจารณาพิจารณา
FC ครับผม
ครับพ่อแม่พี่น้องที่
เอา
อืม
นั่นแหละ70 บาทเป็นว่า
ครับ
เงิน70 บาท
แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม
70 เด้อ
ครับ
ตัวหลัก50ล่าง
อืม
50นะ
เพิ่นติดกันเลย
ครับ
โอ้เฮ็ดได้ยังไง ดูเพิ่นเฮ็ดงามซ้ำเด้เฮ็ดเป็นสัตว์ซ้ำ
50 ครับ เมียนครับผม
เฮ็ดติดกันสัตว์ซ้ำบัด
อืม
อ๋อสาธุสาธุ
ครับผม
เออ
เจ้า
แต่ว่า พี่น้องเนาะนี่คือแนวทางของปู
แต่ว่าปูก็ ผมก็งงเวียงผมก็บอกจะสี่เชือก
อืม
บ่เข้าใจเพิ่นเป็นตอนแรกเนาะมันได้แท้เพิ่นสิ
อืม
เอาไว้
ให้สามตัวกับสองตัวเบิดเนาะเป็น
ถ่ายให้แม่
มาแค่เดียวเลยอ่ะ
พี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
ปากกาทำปากกา
อืม
เออของข่อย ปาโท
ครับแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม
ปานามีตัว
<coughs> โชคมันร่ำรวยครับ FC ครับผม